รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาก่อนที่จะพบผู้แข่งขันคนต่อไปนะครับแน่นอนครับสิ่งดีๆที่เรานำมา ครูมหาครูสแตม
ครับผม
มาอีกแล้วหรือ
ใจมันเรียกร้องให้มา
โอ้โห
สแตมและมหาสุดยอดปรมาจารย์ครูเพลงพื้นบ้านสแตมนายสตานันท์ครุฑพิเชษ เป็นหัวหน้าผู้ภาคเจรจาโขนมีประสบการณ์ภาคโขนเฉลิมกรุงมานานนับ10 ปีจุดเด่นของสแตมคือการพากโขนเสภาทำนองเสนาะเฮเรือดนตรีไทยและเป็นตลกโขน มหาว่าที่ร้อยตรีอัยเรศงามแชล่มปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะศิลปกรรมรามคำแหงและเป็นหัวหน้าคณะสวดคฤหัสถ์คณะมหาเทพบันเทิงศิลป์ มหาเชี่ยวชาญเรื่องเพลงพื้นบ้านสวดคฤหัสถ์ความสามารถทางช่างศิลป์ไทยโดยเฉพาะงานช่างทำหัวโขนและเป็นตลกโขน
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เนี่ยเนื่องในช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทง กระทงเนี่ยยังลอยไปตามสายน้ำ
โคมยังลอยไปตามสายลม
แต่ดวงใจของกระผม
เป็นไง
ทำไมมันจมอยู่กับเธอ
เอา
นี่สแตมอยากโกอินเตอร์เอาละสิยังแอร์ไม่ชอบ
เปลี่ยนเป้าหมายใหม่อีกแล้วไงเนี่ย
เอาแกมีอะไรบ้างเอาได้เอา
กระทงของพี่เอ มันยังหลงทาง
แต่ใจที่อ้างว้างมันหลงเธอ
เอา
ยิงกันหน้าดูนะ
วันนี้รู้สึกสบายมากเพราะว่าไม่มีแอร์ ทำไมไม่มีแอร์มาผมรู้สึกสบาย
นี่เขาไม่มายังเล่นเขาอีกเหรอ โอ้โหเป็นคู่แค้นกับยายแอร์จริงๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
แอร์แต่จำได้นะว่าครูมหากับครูสแตมเนี่ยเมื่อครั้งนู้นเนี่ยบอกว่าชอบจ๊ะจ๋าอยู่เลย
ก็ถัดมากันนี่ว่าคนที่สองผิวพรรณผุดผ่องกันเป็นยองใหญ่
ใคร
รูปร่างและก็ว่าหน้าตาผุดผ่องโสภาในฉันน่ารักใคร ฉันอยากจะไปยืนกันหน่อว่าเที่ยวข้างๆอยากจะเล่นกันลูกข่างกันให้สบายใจ
มันเกี่ยวอะไรกับลูกข่างเหรอเฮ้ย
ก็ชวนเล่นลูกข่างเฉยๆอ่ะ
แล้วเขาเป็นแชมป์ลูกข่างไง
เปล่าฉันมีลูกข่าง
สแตมกับมาหา
ครับ
คุณมาไปแล้วคุณออกมาอีกทำไม
มาแล้วก็มาอีกได้ครับ เพราะว่าจิตใจผมเนี่ยมันล่ำร้องแต่คำว่าจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า เขาเรียกว่า
แล้วดังนี่ ได้ว่าแล้วดังนี่
นี่ลุงลังแล้วเนี่ย
อันนี้ชุดเจ้าสาวอันนี้ชุดเจ้าสาว
ชอบเปล่ายังชอบพี่จ๋าอยู่เปล่า
ครูสแตม
ถูกต้องครั้งนู้นชอบไง
แล้วยังไง
ครั้งนี้พออะไรมันขาวๆกว่าก็ชอบอะชอบใหม่
สแตมแต่แอร์ก็ขาวนะแอร์
ไม่จะขาวก็ขาวแต่ว่าดูหุ่นผมไหมสูงๆเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบกินนม
ร่างกายเลยแข็งแรง ตัวก็เลยสูง
ใช่อย่างพี่เอเนี่ยไม่ค่อยได้กินนมหรอก
ทำไม
ดูแกแกน
อ๋อแกน
เดี๋ยวนะสแตมชอบกินนมเหรอลูก
ครับผม
โอ้ลักษณะหน้ามึงเนี่ยคงจะกินแต่นมหมดอายุมาเนาะ เลยแบบหน้าเลยเป็นอย่างนี้
เขารู้ไม่รู้ได้ไงล่ะ
ทำไมอ่ะ
ของแกก็หมดมาหลายปีแล้ว
อ้าว พี่ตั๊ก
เอาแล้ว
ไอ้แตมมันว่าพี่ตั๊กนมบูด
แน่
ครูแตมว่าใครก็ว่าได้อย่ามาว่าครูตั๊กผมนะ
ทำไม
มีปกป้องกันเฮ้ย
ไม่ทำไมเนี่ยคือพูดอย่างนี้แหละ คือจะว่าใครในนี้ก็ว่าได้ยกเว้นทั้งหมดในนี้ห้ามว่า โดยเฉพาะสองคนว่าใครก็ว่ากันได้สองคน
ใครว่ากันเอง
ครับ
ก็คนบ้าเนี่ยครับมากันเอง
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มีอะไรมาคุย
ก็เรื่องลอยกระทงนะ
มันเป็นยังไงเอาไหนเล่าวันที่มีเรื่องอะไรบ้าง
ก็ วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่ 22 พฤศจิกา
ใช่
ซึ่ง 23 พฤศจิกาเนี่ยเป็นวันเกิดผมดังนั้นความสำคัญของวันลอยกระทงปีนี้มันเป็นวันลอยกระทงที่มาก่อนวันเกิดผม1วัน 22 พฤศจิกาไปลอยกระทงแล้ว 23 พฤศจิกาก็ Happy Birthday ผม
มีวันเกิดเขาด้วยเหรอเนี่ย
และ 23 เนี่ยจะให้เขาไปทำอะไร
ก็เอากระทงมาให้ผมเป่า
เอากระทงจากวันที่ 22
ใช่ปักเทียน
มาให้แกเป่า
แล้วให้ผมเป่า
วันที่ 23 วันเกิดแก
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อีนี่เขาใช้ทรัพยากรพอสมควรดี
ตอนนี้กระทงเราไปไหน กระทงเราไปไหน
อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้
นี่
ไม่ใช่ไม่ได้กะได้เกมเลย
อ๋ออันนี้กระทงอะไรยังไง
สวย
ก็กระทงนะกระทงธรรมดา
อันนี้เป็นรูป
ไก่ฮะ
ไก่ใช้อ๋อใช้มะพร้าวทำ
ใช่ครับผม
เป็นวัสดุธรรมชาติ
อ้าว เฮ้ยกินได้เหรอคืออะไรอ่ะ
นี่ผมว่าอย่ากินเลยเพราะไม่รู้ทีมงานผมมันเอาสีอะไรย้อมมา
ไม่ใช่ สีฉันมันฉดฉาย
สีจ้ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาไว้ลอยให้ปลากิน
ปลายังกินได้เลยทำไมคนกินไม่ได้ล่ะ
เพราะกูเป็นปลากูก็ไม่
เฮ้ยท็อปมึงใช้สีอะไรไม่ได้ครับคายมา
เขาใช้สีสเปรย์พ่นบ้าน
500นะ สีฉันมันฉดฉาย
ไม่ชดใช้
ที่แดงอยู่เนี่ย
ก่อนเลย
แดงหมากหรือแดงกระทง
ตอนนี้ไม่ใช่หมากแล้วผมว่าเป็นแดงกระทง ถือกระทงมา
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงลอยกระทง
ลอยกระทง
เพราะฉะนั้น
มันต้องอยู่ในน้ำเท่
อยู่ในน้ำเพราะฉะนั้น
น้ำเต็มตลิ่งแล้ว
วันนี้เนี่ยเราจะมาโชว์เพลงพื้นบ้านที่เกี่ยวกับน้ำก็คือ
และครูสแตมกับครูมหาจะมาโชว์เพลงพื้นบ้านแบบไหนเนื่องในวันลอยกระทงช่วงหน้าห้ามพลาดบอกเลยว่าฮาแน่นอน